ภิกษุสามเณร ที่เขามาบวชในพระศาสนา ล้วนแต่เป็นผู้มีบุญวาสนาเท่านั้นเอง บางทีสามเณร มีบุญกว่า พระ บางทีก็พระนี่มีบุญกว่า พระเถรานุเถระ เราจะหันได้ว่า ในครั้งพุทธกาลเนี่ยปรากฏว่าสามเณรก็ได้บรรลุธรรม <coughs> มีสังกิจจสามเณร บัณฑิตสามเณร สมณะสามเณร เป็นต้น หรือลาหุนสามเณร พระก็มี หลายองค์ ที่ได้รับเอตทัคคะจากพระองค์ ซึ่ง ก็มี แล้วล้วนแล้วแต่เป็นผู้มี สะสมอบรมมา แต่เราไม่รู้ เราไม่มีญาณเป็นวิสัยที่จะรู้ได้ สามเณร มันมีบุญบารมีเพียงแค่ใด พระมีบุญบารมีแค่ใด บรรดาหมู่สาวกทั้งหลาย เราไม่สามารถที่จะรู้ได้ จะรู้ได้ก็เป็นวิสัยของพระพุทธเจ้า ล่วงรู้ อย่างจุลปันถก หลายร้อยชาติ พระพุทธองค์ก็ ล่วงรู้ เพราะ เกี่ยวกับญาณของพระพุทธองค์ หาที่สุดไม่ได้ที่จะ ดูอดีตของสัตว์ทั้งหลาย มันหลายแสนชาติ กี่ชาติกี่ชาติตรงก็รู้ได้ เพราะไม่มีที่สุด การที่ไม่มีที่สุดของโลกนั้น สัตตนิกาย กายโย มนุษย์นี่ มี วิญญาณหาที่สุดไม่ได้ คือไม่รู้ว่าจะไป ได้พ้นจากภพชาติเมื่อใด ถ้าไม่ปฏิบัติธรรมแล้วก็เร่ร่อนอยู่อย่างนี้ จิตนี้ย่อมไป เร่ร่อนอยู่สังสาระคือท่องเที่ยว สัตตนิกายนี่ ที่สุดไม่ได้ หาที่สุดไม่ได้ และอีกหนึ่ง อากาโส อากาศนี่ อากาศที่ว่างเนี่ย ก็หาที่สุดมาได้เหมือนกัน เป็นที่สุดมาได้ และจักรวาล จักรวาลจักรวาลโน จักรวาลนัง จักรวาลเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะมีจักรวาล เดียว แต่ว่าจักรวาลที่เรามีพุทธศาสนานี่เป็นมงคลจักรวาล แต่จักรวาลนี่หาที่สุดไม่ได้เหมือนกัน มี ผู้เกิดขึ้นมาในโลกนี้มีอายุมีฤาษีทั้งอายุทั้ง100 ปี ไปอย่างลูกศรนะ ไป ตรวจดู จักรวาลนั้นมี กี่เมือง100 ปีเนี่ย ไปขนาดที่ไปเหมือนลูกศร ยามข้ามสมุทรนี้ ข้ามฝั่งนี้ไปอยู่สูง ยามเดียวล่ะ และมีอายุทั้ง100 ปี ไปเสาะหาจักรวาล ยังบ่หมดเตื้อจักรวาล แล้วก็ ญาณของพระพุทธเจ้า หาที่สุดไม่ได้ สิ่งที่หาที่สุดมันได้ก็มีอยู่ คือมนุษย์ สัตว์ทั้งหลายที่เกิดมา ประการหนึ่ง อากาศ ประการที่สอง จักรวาลประการที่สาม และประการที่สี่คือญาณของพระพุทธเจ้า หาที่สุดไม่ได้ เพราะฉะนั้น ภิกษุรูปหนึ่ง จิตตเถร เกิดมา เป็นภิกขุธรรมดาเนี่ย ในวงของภิกษุทั้งหลาย ก็ไม่รู้ว่า ท่านมีบารมีอย่างไร พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่รู้ ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าในรายการของ โคตมะเนี่ย จะปรากฏ ตอนที่ นาง โคตมี เอาผ้ามาถวายพระพุทธองค์พระองค์ถวายแก่สงฆ์ บุพพิสุทั้งหลายก็บอกว่า ติเตียนจิตตเถร ว่าบุคคลที่จะรับเลย เปิ้นพูดแล้วว่าคู่ควร ที่จะควรจะรับคนที่มีความสำคัญ จึงจะให้รับ จึงให้ หมู่ภิกษุทั้งหลาย ไม่มารู้ว่าเปิ้นมีบุญสมบัติเป็นยังไง ก็ พระพุทธองค์เอา จะให้ทดเพื่อจะให้ภิกษุทั้งหลายนั้นรู้บุญบารมีของ จิตตเถร มาก เพียงใด พุทธองค์เอาบาตรเนี่ย ดีดไปสุน จักรวาล พอ ดีดบาตรไปเลย ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน เอาหมู่ภิกษุทั้งหลายขอเอาไปตามอาบัติ ไม่มีใครที่จะมา ไปตามมันได้ พระจิตตเถรปั๊บ ไป เอามาถวาย นี่แหละ เพราะฉะนั้น เรา บอกว่าใครมีวาสนาเพียงใด ก็จะไปดูถูกดูหมิ่นกัน ว่าคนนั้น เป็นอย่างนั้นอย่างนี้มาได้ เคารพนับพระ บางองค์มีบุญบารมีมาก ภิกษุบางองค์มีบุญบารมี สามเณรบางองค์มีบุญบารมี เพราะฉะนั้นก็ ข้อสำคัญที่ของความดีที่ปรากฏ อยู่ในปัจจุบันก็คือว่าการปฏิบัติธรรมคนใดปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อันนั้นสอดแสดงความหมาย และ ว่าโอ้ บุญวาสนาของเขา ถ้ามันเร็วประพฤติเร็วพอดีมาบอกอันนี้ นะ โอ้อันนี้คนมันจะเป็นเทวทัตหรือเป็น มารเป็นอะไรมาเกิด สัตว์นรกมาเกิดหรือยังไง คนที่เป็นดีมีตั้งอยู่ในศีล ในการปฏิบัติธรรม คนนั้นน่ะ คนนั้นมีบุญ มีบารมี เพราะฉะนั้นเราจะต้องสร้างแต่ความดี คือ ในปฏิโมกข์ โอวาทปฏิโมกข์ อาทิจิตเต จะอโยโค ให้ประกอบอาทิจิต อธิจิตก็ได้ศีลสมาธิปัญญา คนใดตั้งอยู่ในศีล ตั้งอยู่ในสมาธิในวิปัสสนาปัญญา เชื่อ เป็นผู้ประกอบอยู่ในอธิศีล คือศีลนะองค์มรรค ความระมัดระวังการเดินขวาอย่างหนอสัญญนก ยกหนออย่างหนอ พองหนอยุบหนอเนี่ยความระมัดระวังเนี่ย อันนี้เป็นศีล จิตตั้งอยู่ในพองในยุบเป็นสมาธิ ตัวรู้พองรู้ยุบเป็นตัวปัญญา เนี่ยอธิศีลอธิจิตอธิปัญญา เอตังพุทธศาสนังนั่นแล คือคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเราจะต้อง เราปฏิบัติที่ตรงนี้จึงจะความดีเด่น แห่งบุญวาสนาจะมีขึ้น